สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงในวันนี้ในคลิปสูตรดับคุณกัลยา ขอกันมาซะเหลือเกินค่ะ เลขเพิ่นดับบ่อยู่เด้อค่ะ <coughs> ดับบนงวดก่อนนี่ 32 บ่ 23 ก็มาออกข้างล่าง งวดเบิ่งหนึ่งดับ 38 83 ดับ 72 27 ข้างล่าง ออก 38 ข้างล่างตรงๆ ค่ะท่านผู้ชม ดับบ่อยู่ แต่ว่าท่านผู้ชมเป็นหยังคือขอมา เจ๊แดงก็บ่เข้าใจคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่เข้าใจคือกันว่าเพิ่นขอมาเฮ็ดหยังในเมื่อดับไม่อยู่ หรือว่าเพิ่นสิเอาเลขดับคุณกัญญาไปซื้อบ่ <laughs> เนาะค่ะ เอา คุณกัลยาก็ฝากบอกบุญมา เพิ่นบ่ได้ฝากดอก เจ๊แดงประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นเอง เพิ่นส่งใบมาให้เจ๊แดง เจ๊แดงก็ร่วมทำบุญไปนำเพิ่นล่ะค่ะ กับเอฟซีท่านหนึ่งโอนมาให้เจ๊แดง 300 บ่หรือ 500 เจ๊แดงโอนไปให้ทำบุญนำเพิ่น 2,000 บาทเนาะค่ะเนาะ ร่วมกับเอฟซีคนนั้นแหละ บอกเพิ่นไปแล้วในคลิปก่อนน่ะ ชื่อว่าจั่งใด เจ๊แดงค้นหารายชื่อเก่าบ่เห็น ว่าบอกเพิ่นไปแล้วนะคะ ในวันที่ 7 ในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายนเนาะค่ะ 264 ขึ้น 3 ค่ำเดือน 12 ตั้งองค์กฐิน 10 โมงเช้าตั้งองค์กฐิน หน้าบ้านหนองพับ บ้านหนองพับค่ะท่านผู้ชมเนาะ บ้านหนองพับนี่อยู่อำเภอบ้านแซง อยู่อำเภอแซง อยู่อำเภอแซงเนาะค่ะ เวลา 11 ถวายภัตตาหารเพลพร้อมพระภิกษุ เวลา 13 ถวายผ้ากฐินเสร็จพิธี โอ้ เพิ่นคือถวายทำไหม เอาตั้งกองกฐินวันที่ 10 เอ้ย เวลา 10 วันที่ 7 เนาะค่ะ เวลา 10 โมง ถวายเวลา 13 เนาะค่ะ คุณกัลยา อาจารย์สมบูรณ์ และคุณกัลยา ตู้สมบัติเนาะค่ะ เป็นประธานเป็นเจ้าภาพ หลายๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่ตำบลหนองควายโซ่ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีค่ะ จังหวัดสระบุรีเนาะ หนองแซงเนาะ คุณกัลยาเนาะ เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพหลักนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณกัลยา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเนาะ เหนือสิ่งอื่นใด คนแก่คนเฒ่าคือเฮาบ่ปรารถนาหยัง นอกจากสุขภาพแข็งแรงอะค่ะท่านผู้ชม และให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปเนาะค่ะ เจ๊แดงก็ภาวนามาแต่น้อยเท่าใหญ่ ก็ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ และได้ทำบุญตามรอยพระพุทธศาสนา ได้ทำบุญให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้บำรุงวัดวาอาราม เจ๊แดงก็ยามสินอนคืนใดก็ปรารถนาภาวนา ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แล้วก็ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ได้ทำบุญ ได้ทำบุญตามวัดวาอาราม ตามรอยพระพุทธศาสนาสืบต่อไป เจ๊แดงสิปรารถนาจั่งซี้ตลอด ตลอดเลยค่ะ ตลอดไปเลย เสียงอะไร เสียงอีหยังนะคะ เอาเว้าเรื่องอัน อ้าว โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนประหัตค่ะท่านผู้ชม เฮือนประหัตก็กำลังสิขึ้นแล้วแล้ว คือเฮ็ดอยู่นี่อะ เอาไปเบิ่งกัน โอ้ อยู่เฮือนประหัตพุ้นล่ะ เสียงดัง โอ้ ขอโทษค่ะท่านผู้ชม ประหัตสิขึ้นบ้านใหม่วันที่ เจ๊แดงกำหนดแล้ววันที่ 11 พฤศจิกา ให้ปู่หามื้อให้แล้ว วันที่ 11 กับ 17 เนาะค่ะ เจ๊แดงก็เลยเลือกเอาวันที่ 11 จะขึ้นบ้านใหม่ให้ประหัต กำลังสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว 99% แล้วค่ะ ก็เหลืออีก 2-3 มื้อ คือว่าสิได้เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ หลังจากเฮ็ดบุญกฐินบ้านเจ๊แดงแล้ว ก็ขึ้นบ้านใหม่พระหัตถ์ค่ะ ถวายวันที่ 31 วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม บ้านบาก ตำบลบุงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ส่วนปู่ 40 ก็อยู่อำเภอส่องดาวค่ะ ลัดท่งไปหากัน ลัดโคกไปหากันค่ะ กับเจ๊แดงห่างไกลประมาณ 10 กว่ากิโลเนาะค่ะ โอ้ ยายทำงานครับ หนูเปียครับ อ่ะ ปิดประตูแล้วขึ้นมาหน่อยครับ โอ้ เปิดน้ำให้หลาน หลานจะกินน้ำ ปิดประตูให้ยายนะครับ ขอเวลาสักครู่ค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ขอเวลาเสียเวลาสักครู่นะคะ กับเรื่องหนึ่ง เรื่องผิดกฎยูทูบเนาะ เอาคลิป เดี๋ยวหลวงพ่อพรกำลังขอไปอยู่ค่ะ มื้อนี้คาดว่าสิได้จากหลวงพ่อพร แล้วก็เรื่องกฎยูทูบเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าอ่านรายชื่อทำบุญเบิกเบอร์บัญชีน่ะ ประสบการณ์เจ๊แดง ถือว่าทำงานยูทูบ เจ๊แดงก็คร่ำหวอดในวงการยูทูบ เป็นเจ้าแม่หวยคนแรกเนาะค่ะ ในสายนี้เนาะค่ะ ไม่ว่าคนอื่นๆ ตามช่องเจ๊แดงเบิด ซับเขาสิเป็นแสนเกือบเป็นล้านก็ตามเจ๊แดงเบิด เพราะว่าเขามีคุณสมบัติ มีความสามารถเนาะ ไอ้คนก็ตามเขาหลาย ใกล้สิเป็นล้านก็มี อย่างแม่เจ อย่างเซฟทีฟก็มาทีหลังเจ๊แดงเนาะ กันอุดหนุนจุนเจือกันมาหลายๆ ช่องที่ดังๆ ในนี่แหละ เพื่อนฝูงเจ๊แดงที่ทำร่วมช่องมานำกันเนาะ ก็คร่ำหวอดรู้จักกฎระเบียบกติกา แล้วเราก็เรียนรู้ตลอดว่าผิดกฎเขาแบบใดแบบใด กฎของเจ๊แดง ไอ้กฎของยูทูบนี่เจ๊แดงโดนมาสองครั้ง ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง มีคนโทรมาไม่รับสาย อย่าเพิ่งนะคะ ครั้งแรกน่ะ เจ๊แดงสรุปหวยทั้งช่องเจ๊แดงคนเดิม โดนคาดโทษเดือนหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าทำผิดซ้ำ ทำโทษ 3 เดือน ถ้าทำผิดซ้ำจะปิดช่อง มันไม่ได้ปิดช่องกันง่ายๆเด้ค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้ปิดช่องกันง่ายๆเลยนะคะ เขาเตือนก่อน ก็โดนทำโทษ เจ๊แดงก็ไปสรุป คือเอาตัวเลขขึ้นลายค่ายายเต็มหน้าจอ คือเจ๊แดงสรุปนะ ที่ผ่านๆมานี่แหละ คือห้ามเอาขึ้นบัดนี้ เจ๊แดงก็เลยไปสรุปทางช่องแป้งไลล่า ซึ่งเป็นช่องที่สองของเจ๊แดงที่ทำคู่กันขึ้นมาเนาะ ทางช่องแป้งไลลา เจ๊แดงก็ไปสรุปตรงนั้นตรงนั้นทุกงวด ทำคลิปลงตรงนี้ก็ไปสรุปตรงนั้น คือบ่เอาตัวเลขขึ้นหน้าจอ บัดนี้ พอครั้งที่สองโดนทำโทษ ที่ปู่ทองคำโทรมาบอกหวย เอาเบอร์บัญชีท่าน แล้วก็เอาเบอร์บัญชีท่านลง ท่านก็บอกเบอร์บัญชีโอนมาอย่างนี้อย่างนี้ ท่านจะบอกว่าโอนมา ถ้าไผถืกเลขแล้วโอนมาจังซี่จังซี่ เพิ่นจะบอกว่าจังซี่ เจ๊แดงโดนลบคลิป แล้วก็โดนทำโทษ ห้ามโหลดคลิปลงภายในอาทิตย์หนึ่ง เฮาสิโหลดก็โหลดบ่ได้ดอกค่ะ ใน ณ ที่ตรงนั้นเราโหลดคลิปลงไม่ได้เลย จะพูดกับ FC พูดกับแฟนคลับไม่ได้เลยเนาะค่ะ พูดบ่ได้ เพราะว่า YouTube ไม่ปล่อยคลิปให้เรา ทำอะไรไม่ได้ เจ๊แดงก็เลยไปลงไปช่องไอ้แป้งไลล่า ไปเล่นที่ช่องแป้งไลล่าตลอด มีหยังก็คลิปลง เพราะว่าเจ๊แดงเปิดไว้สองช่องเนาะ ทีนี้ก็เลย พอผ่าน 7 มื้อไปแล้ว วัดกุดแห่ครั้งแรกไปวัดกุดแห่ เจ๊แดงลองไลฟ์สดเบิ่ง เฮ้อ มาแล้วดีใจ โดน YouTube ทำโทษ ถ้าทำผิดซ้ำรอบสอง เขาโทษอยู่ 3 เดือนนะ ถ้าทำภายใน 3 เดือนนี้ ถ้าลื่นกฎกติกาเขาคือทำโทษอย่างรุนแรง ครั้งที่สองคือ ครั้งที่สามคือจังสิปิดช่องได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ทีนี้ เดือนสกาวกับมดแชนแนลก็ถ่ายทำนำกัน แต่เขาไม่โดน เพราะอะไร ไม่เป็นช่องใหญ่ คนติดตามไม่เยอะ หรือว่าวิวบ่หลาย มัน เขาตรวจสอบด้วยคอมพิวเตอร์เด้ค่ะ เขาลั่นตรวจสอบเลยเนาะ ตรวจสอบโดย YouTube โดยคอมพิวเตอร์เลย แล้วบ่ว่าช่องใดจะโดนแน่เนาะ ทีนี้ช่องพหัสก็โดนเมื่อ 3-4 เดือน โดนทำโทษ ลงคลิปได้แต่ไม่มีโฆษณา ไม่มีรายได้ อยู่ 1 เดือน ถ้าทำซ้ำผิดอีก 3 เดือน ถ้าทำซ้ำผิดอีก โดนปิดช่อง พะนี่ ครบ 1 เดือนแล้ว เขาปล่อยโฆษณามาแล้ว เขาทำสร้างรายได้แล้ว เพิ่นไปทำผิดอีกซ้ำสอง โดนปิดโฆษณาอีก ทีนี้เปิดได้แล้วค่ะ <coughs> โหลดคลิปลงได้ แต่ว่าบ่มีโฆษณา พหัสเพิ่นก็เลยมาเอาช่องแป้งไลลานี่เป็นช่องพหัสคนเดิมค่ะ พหัสคนเดิมนะ ช่องแป้งไลลาของเจ๊แดงก็เลยหายไป เพราะว่าเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพหัสคนเดิม ตอนนี้พหัสเพิ่นก็มีสองช่องนะ เจ๊แดงมีช่องเดียวค่ะ <laughs> คิดว่าสิเปิดช่องอีกช่องหนึ่งอยู่ เปิดไว้ให้ลูกให้หลานเขาก็ได้ใช้ประโยชน์อีหลีนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นเราชาว YouTube ก็รู้กฎกติกากันดี โหลดคลิปลงได้ แต่ไม่มีโฆษณาไม่มีรายได้ เหมือนช่องแฟนเก่าพหัสน่ะ มณีแชนแนลน่ะ ผิดกฎที่ว่าเพิ่นไปถ่ายแฟนลูกล้างรถ อันนี้กฎจะรุนแรงเลยสำหรับเด็กกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เพิ่นนั่นลูกล้างรถ ก็บอกว่าพหัสแชนแนลใช้แต่ลูกล้างรถ ใช้ เอ้ย ไม่ใช่ใช้ลูก ใช้เด็ก ใช้ลูกล้างรถ นี่ปิด เขาปิดโฆษณาอยู่เดือนหนึ่ง มณีแชนแนลไม่มีโฆษณาอยู่ 1 เดือน ผ่านกฎเขาแล้วเขาก็ปล่อยโฆษณาเข้ามา แต่ทุกวันนี่เขาบ่ปล่อยเด้อค่ะ เขาจะให้คุณกดเข้าไปสร้างรายได้ใหม่ แต่ก่อนเฮาสบายสบาย คือถึงเวลาเขาปล่อยโฆษณาเข้ามาให้เลย แต่ทุกวันนี้ผ่านกฎเขาแล้ว ไอ้ทำโทษผ่านแล้วก็ยังไปเปิดโฆษณาใหม่ คล้ายๆทำช่องใหม่เลยเนาะค่ะเนาะ อยากบอกให้ท่านฮู้ว่า การที่จะผิดกฎน่ะ มันก็เฮาคาดเดาบ่ได้ดอก ของน้ำเชียร์น่ะ เพิ่นว่าอ่านรายชื่อแจกเบอร์บัญชี มันก็แม่น ถ้าเบอร์บัญชีจะแจ้งน่ะ จะแจ้งเกินไปนี่ ถูกโดนแน่นอน แต่อีกอย่างหนึ่งคือ สูตรคำนวณหวยที่คุณเขียนน่ะ เต็มๆเลย วันไหนเขาตรวจเจอ คุณจะได้ลบทิ้ง ลบทิ้งหมดเลย เขาจะปล่อยโฆษณา ไม่งั้นไม่มีปล่อย พหัสลบคลิปเป็นร้อยๆคลิป เอ้ย เป็นเกือบ 100 คลิป แม่เจน่ะ ลบคลิปเป็นพันๆคลิป แม่เจน่ะ ก็โดนทำโทษเหมือนกันเนาะ โดนทำโทษมาหมดทุกช่องเนาะ แม่เจก็ลบลบลบ ลบทิ้งหมดที่มีตัวเลขที่เขียนน่ะ ที่เขียนน่ะ ลบทิ้งเบิดเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ เข้าใจกฎกติกา โอ้ย เว้าเงี้ยว ท่านผู้ชมห่วงเจ๊แดง อย่าอ่านรายชื่อนะ <laughs> อ่านได้ค่ะ เราไม่บอกเบอร์บัญชีเนาะ แต่ไอ้บอกเบอร์บัญชี ทำจ้องใส่เบอร์บัญชีให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แล้วก็เอาไปเว้าพร้อม บอกเบอร์พร้อม แล้วก็บัญชีทำบุญนำปู่จั่งซั้นจั่งซี้น่ะ ผิดค่ะท่านผู้ชม แต่อ่านรายชื่อเฉยๆ มันไม่ผิดหรอกค่ะ เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งหวยคุณกัลยาเข้าใจแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สูตรดับคุณกัลยาเนาะค่ะ สูตรดับคุณกัลยา 97 ดับบนนะคะ 97 08 99 20 31 86 83 94 05 16 นี่คือดับบนนะคะท่านผู้ชม ดับบน อันนี้คือดับล่างค่ะ 38 49 50 85 61 72 83 08 นะคะ เจ๊แดงมื้อเช้าก็ได้ร่วมทำบุญกับคุณกัลยานะคะ นี่ ที่เบอร์บัญชีนี้นะคะ พูดถึงว่าสมัยแต่ก่อนน่ะ เจ๊แดงขึ้นเบอร์บัญชีทุกบัญชีเลย ของวัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะ เจ๊แดงก็ได้บอกไปเมื่ออาทิตย์ก่อนที่แล้วๆ เจ๊แดงไป เจ๊แดงก็ขึ้นเบอร์บัญชีให้ วัดผีเรือล่มนะ ขึ้นเบอร์บัญชีให้ปู่ แล้วก็บอกด้วยนะคะ เบอร์บัญชีปู่วัดผีเรือล่มที่สร้างพระมหาเจดีย์น่ะ เจ๊แดงก็ได้ขึ้นเบอร์บัญชีทุกคลิปเลยค่ะ นะ แล้วก็เชิญชวนทำบุญด้วยกันทั้งหมดเลยนะ ที่เบอร์บัญชีวัดปู่ วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองเนาะค่ะ อำเภอสังขะนะ เจ๊แดงลงให้ทุกคลิปทุกคลิปเลยสมัยก่อนนะ ได้เงินได้หลายล้านค่ะ ได้หลายล้านไปสร้างมหาเจดีย์ ตอนนี้ก็ 99 เปอร์เซ็นต์แล้ว ยังไม่เสร็จสมบูรณ์มาก ประมาณ 95 99 เปอร์เซ็นต์ค่ะ เสร็จ ยังอีกนิดหน่อยเนาะค่ะ ไปว่างานเจ๊แดงก็ได้ถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เนาะ นี่ค่ะ คุณหวยสูตรดับคุณกัลยาเด้อ ลงให้แล้วค่ะ ดับอยู่บ่อยู่เบิ่งเอา ดับล่างไปออกบน ดับบนมาออกล่าง <laughs> ท่านผู้ชมก็ยังต้องการว่า อาจจะต้องการว่าดับสูตรไหน ก็จะซื้อ ดับตัวไหนก็จะซื้อตัวนั้นมั้งเนาะ เพิ่นก็ดับ 72 ดับ 83 คันถ้าน่าซื้อก็คือสิน่าซื้อ 61 16 บนนะ <laughs> ดับ 61 ล่าง ดับไม่อยู่ก็ควรจะออก 16 ได้ 16 เนี่ยมาล่างได้ การแนะนำจั่งซี้มันก็ผิดคือกันล่ะค่ะท่านผู้ชม ถ้าเขาสิลั่นเจิมมื้อใด เฮาก็มีความผิดเบิดค่ะ นอกจากเขาจะลั่นเจิมไหมนะคะท่านผู้ชม เอา ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ ฝากทำบุญกับคุณกัลยานะคะ ใครเนาะ อัดคลิปอยู่ค่ะ
บ่ได้เว้า
เนี่ย
เพิ่นนั่นบอกแล้วนะ
บ่ได้เว้ายังเว้าอยู่นี่เด้นี่นี่
เอ้า แต่ว่ามันกะ
ยายขวัญมาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิบอกเลขยายขวัญ
เรียกว่า
เดี๋ยว Jew แดงจะถามยายขวัญว่าเลขสิตัวใดเนาะค่ะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
นึกว่ามันจบ